มาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศ มานั่ง จิบ น้ำเย็นๆครับ กับปิ้งลูกชิ้นเนี่ย หอมๆครับ เตาถ่าน นี่เลยครับ กับครอบครัวเหมือนเดิมครับ บ้าน บรรยากาศโอ้ยเข้ากันดีครับ
<laughs>
โอ้นี่ครับน้ำผึ้ง โอ้ยบรรยากาศดีแท้ครับ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าครับ มองไปทางไหนก็โอ้ยมีแต่ภูเขาครับสวยสวยครับ
แจ๊คล้างโซดาอยู่เลย
เนี่ยครับมีแนวกินอยู่สองถังครับมาเบิ่งครับพี่น้อง ถังแรกเลย
เห็นหัวแล้วเห็นปะ
กะสิเป็น
เห็น
ของแก่ครับ
<laughs> อุ้ย
<laughs> ถังที่สอง
คือได้ยินเสียงตำบักหุ่งวะ
อันนั้นน้องเมียไปวอร์มก่อนครับ
<laughs>
ถังที่สองที่มีของสดๆครับ
โอ้โห มาเป็นอาทิตย์เลยหรือไง
น่าจะอยู่ประมาณ2-3 อาทิตย์ครับ
<laughs> ไหนเสียงตำบักหุ่งอยู่ใส่ตามไปเบิ่งกันดู
เสียงอยู่พุ่น
น้ำไปเบิ่งกันดู
ถ้าย่างไปทางนี้ก็ระวังลื่น
โอ้เสียงตำส้มตำ
เหมือนไหมนี่
เสียงตำส้มตำ
คนกรุงเทพอยากกินเหลาปูม้าจ้ะ โดยฝีมือพ่อครัวหัวป่าค่ะ
<laughs> โอ้โหกับข้าวเต็มโต๊ะ
ไปเรื่อยๆ
มาหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่2 วันจ้ะ มา 2 วันอาหาร1
<laughs> 2 วันแล้วเนี่ย
อาทิตย์ค่ะ 1 อาทิตย์จะขนาดไหน อัดเต็มเลยค่ะ
แม่ค้าขายสลัดทำไมมาตำส้มตำเนี่ย ไหนดูซิ
มาจากกรุงเทพพอได้ไหม
โอ้ย
เจอกันที
น้องสาวมาจากกรุงเทพกับน้า มา นอนบนเขาค้อนะคะบรรยากาศดีมากเลย
อุ้ยเคาะง่ายด้วย มันกินง่ายนะ ลองกินดู
อือหือ
แกน่ะมันกินง่ายง่ายกว่า
กลิ่นหอมเอ็นตักมาขึ้นมาโซะบังกันหนู
ส่งส้มตำไปให้สองเสือที่
เดี๋ยวเขาก็มาตำเอง
ย่างอยู่นะ
เผ็ดเผ็ดเด็ด
อ๋อ ลองยั้วโซดิ เสียงยั้วส้มตำดิพอเป็นแม่ค้าส้มตำได้ไหม
ตัวนี้มันกินข้างล่างไม่อร่อยหรอกแต่ลูกชิ้นของกันนะ
เอาไม่ว่าเลยพี่
แสดงว่า แสดงว่าตากินแล้วไม่แซ่บใช่ไหม
ตาเลยบอกมือลอง ก็มือลองจริง
เพราะว่ามันเอาไอ้เอาปูใส่เนี่ย
มันคาวเหรอ
เอาปูไม่คาวหรอกเอาปู
ตา ตาไม่ชอบอะไรที่แบบ
เยอะแยะ
แทะแทะอะไรอย่างเงี้ย
เออไหนดู อันนี้มาให้ใคร ให้กินหรือกินคนเดียว
มากินสิ
<laughs> อ้าปากกว้างๆสิ
อร่อย
อ้าปากกว้างๆเลย กินส้มตำอยู่กลางหุบเขา กินบ่ลง
สามรส สามรส
มึงคือเล่นโตแถมมึงเอง
เค็มมากเค็มน้อยเค็ม
ฮะ อะไร
เค็มนี่นี่
เขาย่างอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาย่างของอยู่เนี่ยเห็นไหม ทำไมต้องย่างเยอะอ่ะมันกิน
ฮะ เพิ่งย่างเตาแรกอย่างเงี้ย มันต้องใจเย็นๆครับการย่างของ
เป็นได้
เบิดเหล้าไปครึ่งแบงค์
ต้องเหลือไว้ย่างพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออมาคำพวกนี้จะไม่มีอย่างกินเด้
ก็นี่พอดีนะฮะเดี๋ยว
มาทำส้มตำทำเหลาตำ
เออ รอเหลารอตำส้มตำอยู่เนี่ย
โอเคแป๊บนึงน้องเอ็ม
ตอนแรกไปแล้วไอ้ผมย่างให้
เดี๋ยวเครื่องให้ได้รอบก่อน รอบยังไม่ได้ตอนเนี้ย ประมาณ 4 แก้วอะรอบถึงจะมา
ไหน ไม่ตำส้มเอาเผ็ดเผ็ดนะเผ็ดเผ็ด เร็วๆรอตำส้มตำอยู่เนี่ย
ลูกชิ้นเนี่ย
กินเป็นอยุติ
ของแท้ ของแท้ต้องเคี่ยว2 นาทีครับ <laughs> ถ้าของปลอมนี่แป๊บเดียว <laughs> ต้องย่ำ2 นาทีถึงนี่ของแท้ครับ
ไหนต้องหย่ำโชว์กันดู
โอ้ยดูครับ เบิ้งเนี่ยครับ ของแท้
ชิมหน่อย
ถ้าของปลอมนี่แป๊บเดียว เคี่ยวแป๊บเดียวครับ
ก่อน
อือหือ
บ่อือยังในนครแดด
อ่อน
คอนแดดครับ นั่งลง
ลูกชิ้นโกเด้งเหลืองเหลือง เหลืองรอบที่แล้วไหม้ไปแล้วครับ <laughs> อันนี้
รอบแรก มันลองเตาครับ
อันนี้ก็ซิมใหม่แล้วเนี่ย ใหม่ไป
นี่นะไปไหนก็แล้วแต่ถ้ากินอิ่มหมดเรื่องคุยแล้วก็เอามากาง
<laughs>
มันอาศัยว่าเป็นการฆ่าเวลาไปอย่างหนึ่ง
อืม
ไอ้พวกเราสั่ง ส้มตำนะ สั่งส้มตำเลยนะเอามาคนละครกเลยนะ
สั่งพี่แจ๊คขึ้นไปตามหมูดี
เดี๋ยวผมไปจวดให้ครับพ่อ
หรือให้มือหนึ่งไปมือสองเขาเล่นกันอยู่นะ ตอนนี้กินมือสองบอกเอ้ยนี่กินมือสองไปก่อนมือหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกินรอบดึกบอก
อ๋อ
อาทิตย์อัสดง
ถ้าไปตำแล้วไม่
ว่าต้อง
ถ้าไปตำแล้วไม่อร่อยนี่เรา <laughs> ไปกลายเป็นมือสามไปเลยนะ
ปลามันอยู่ไหนลูก เดี๋ยวฝามาคุยติด
นั่นน่ะดิ
อืม
เองต้องไม่ช่วยเขาชิมนะ
ลงสิเหรอ
เออ อย่าหวานมากปาน
ตอนนี้ครับ โอเคครับ
ตั้งในตู้เย็นก็ได้ป่ะ
กลาง
ความหวังอยู่ที่ความหวังของหมู่บ้านเราใช่ไหมเนี่ยสรุป
แดดออกแล้ว โหตรงนี้เห็นวิวสวยมากเลย
ให้ เอาโต๊ะกลางมา
อิวถ่ายเยอะๆไปอวดเพื่อนลูก
<laughs> พากันจับกลุ่มพาเพื่อนมา
เนื้อ ตรงนี้ยังไม่สวย
ยังไม่ได้กินกุ้งเลยของกุ้ง
ไปเพื่อนมาดีดกีตาร์กันสนุกสนานตอนนั้นมาเมื่อก่อนเรายังไม่ได้แวะทุ่งดอกไม้อ่ะ
พาเพื่อนมา ครัวนะคะ พวกครัวทำอะไรนะ
ผมสิก้อยปูม่าครับ รสชาตินี่ไม่ต้องถามครับ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ เพราะว่าเมาแล้วครับ
มาอีกแล้วนะเขามาแล้วนะ
นี่เรียบร้อยแล้วครับ เล้าปูม่า
จะไปช่วยไปกินจักจานแม่
ยอดครับ
ไหนซิมมันก็ดู
สอนอยู่ไหนเนาะวันนี้
จิ๋วได้ไหมจิ๋ว
มือเลยใส่มือ
ไม่แต่ถ้าจิ๋วเก่งจังว่า
คุณก็ต้องเรียนรู้กับหลาน
เบิ่งครับพี่น้องจะชิมหน้ามึงก่อน
แก่แล้วเรียนรู้
ขาปูดิขาปูดิ
คนโทรมา
ฮะ เดี๋ยว คุณยายหนาวเหรอลูกคุณยายหนาว ยายหนาว คุณยายนอนหลานๆนี่เล่นกัน
นอนกับนอนไม่ลงเลย
อันนี้วิวด้านหลังนะคะ ฟ้ามืดฝนกำลังจะตกค่ะ ตรงนู้นมีวัยรุ่นมากางเต็นท์นอน